วิดีโอมุมมองคู่นี่ โอ้โหไม่ได้เตรียมใจมาเลย คือแบบข้างหลังละลายสวยมากๆ แล้วก็เนี่ยเบลอได้โคตรสวยอ่ะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Mi More ไม่เป็นการรอช้า เดี๋ยวเรามาแกะกล่องมาดูpreview OPPO Reno 5 5G กันหน่อยดีกว่านะ ผมว่าภายในกล่องเนี่ยเขาให้อะไรกันมาบ้างนะครับนี่มาลุยกันเลยดีกว่า อันนี้ผมได้ลองใช้ตัวที่ไม่ใช่ 5G ไปสักระยะหนึ่งแล้วนะครับผมแต่ว่าตัวนี้เรายังไม่ได้แกะกล่องกันเลย เรามาลองดูกันหน่อยดีกว่านะครับผมรุ่นนี้ที่เขา highlight feature มาเลยก็จะมี AI Highlight Video นะครับ Dual View Video ก็สามารถถ่ายเราแล้วก็ถ่ายข้างหลังไปพร้อมกันได้เลยนะ Portrait Beautification Video 65 วัตต์ Super VOOC Charge 2.0 เลยนะครับผมคือแบบไม่ถึง 1 ชั่วโมงอ่ะประมาณ 40 นาทีก็ชาร์จเต็มร้อยได้แล้วนะครับ แล้วก็ Qualcomm Snapdragon 765 5G ด้วยนะตัวนี้ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะผม 90 Hz refresh rate อันนี้จะเป็นจอ AMOLED ด้วยนะ นี่ข้างหลังก่อนเราจะมาแกะเปลือก โอ้โห ดูกล้องเรียงตัวเข้ามาสวยงามเหมือนกันนะครับเนี่ยเราก็มาลุยกันเลยดีกว่านะครับ นี่แล้วก็ข้างหลังนะครับผมเขาจะสะท้อนสีไปมาเนี่ยไม่ซ้ำกันเลยนะ <laughs> แล้วแต่แสงไฟที่เขาตกกระทบกันเลยนะ มา Oppo เปิดเครื่องขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวระหว่างรอมัน Start up ผมขอมาดูภายในกล่องต่อกันหน่อยดีกว่านะครับผม นี่แล้วก็สายชาร์จนะครับผมให้มาอย่างยาว แล้วก็หูฟังแบบสายยังแถมมาให้อยู่นะครับแล้วก็จะมีอย่างสุดท้ายแล้วก็จะเป็นที่ชาร์จอะแดปเตอร์ 65 วัตต์นะครับผม fast charge แบบว่าโคตรเร็ว มันก็จะใหญ่นิดนึงนะครับผมด้วยกำลังชาร์จ 65 วัตต์ของเขานะฮะ แล้วก็อย่างสุดท้ายที่เราข้ามไปนะครับผมก็จะมีเคสใสแล้วก็จะมีmanual กับเข็มจิ้มซิมมาให้ในนี้นะครับแล้วก็ลืมไปไม่ได้เลย warranty card นั่นเองนี่เคสใสของเขานะครับผมก็ไม่นิ่มแล้วก็ไม่แข็งจนเกินไปนะครับผมนี่บูตเครื่องเสร็จแล้วโห feeling มันโคตร slim เลยอะคือเครื่องโคตรบางอะแล้วก็ไม่ได้หนักมากเท่าไหร่นะครับเนี่ยอันนี้เขาก็ไฮไลท์มาเลยนะครับว่าเป็นแบบใช้ไลฟ์สไตล์อะไรอย่างเงี้ยเขาบอกรอแป๊บเดียวกำลังอัปเดตข้อมูลนะครับผมระหว่างที่รอเครื่องเดี๋ยวผมเอารุ่นนี้มาโชว์กันหน่อยดีกว่า นี่ OPPO Reno 5 แต่ว่าจะเป็นรุ่น 4G นะครับเห็นแสงไฟเป็น Always on Display นะครับมาลองดูกันหน่อยดีกว่าว่าข้างในเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างปกติฟังก์ชันเนี่ยก็แทบจะเหมือนกันหมดเลยนะ แต่ว่าจะมีฟังก์ชันกล้องที่ต่างกันนิดหน่อยนะครับผมแล้วก็ข้างหลังนะครับผมสำหรับกล้องหลังเนี่ยก็จะเป็น 64 ล้าน main camera เหมือนกันแล้วก็ 8 เมกะพิกเซล Ultra Wide Angle Camera นะครับแล้วก็จะมี 2 เมกะพิกเซล Macro Camera 2 เมกะพิกเซล Mono Camera นะครับแล้วก็จะมีแฟลชมาให้ตรงนี้ แล้วก็เหมือนกับตัวรุ่นพี่เลยนะครับ อันนี้ก็จะมีกล้องเหมือนกัน <laughs> แทบจะแยกไม่ออกเลยนะ แต่ว่าต่างกันเนี่ยก็คือกล้องหน้านะครับผมตัวรุ่นน้องหรือว่าตัว 4G เนี่ยเขาจะมาพร้อมกับกล้อง 44 เมกะพิกเซลแล้วก็ตัวนี้ 5G นะครับผมจะมาพร้อมกับกล้องหน้า 32 เมกะพิกเซลด้วยกัน ColorOS ยินดีต้อนรับเริ่มต้นใช้งานกันหน่อย นี่มาแล้วนะครับผมหน้าจอ AMOLED Refresh Rate 90 Hz ก็จะลื่นประมาณนี้เลยนะครับ มาลองดูอะไรกันหน่อยดีกว่า ข้อแตกต่างกันนะครับผมตัวนี้จะมี AI Mix Portrait แล้วก็ใช้ Qualcomm Snapdragon 720 นะครับ ส่วนตัว 5G เนี่ยเขาก็จะใช้เป็น Snapdragon 765 5G นะครับ แล้วก็fast charge เร็วถึง 65 วัตต์ด้วยกัน แต่ว่าตัว 4G เนี่ยฟังก์ชันหรือว่าพวกโหมดถ่ายวิดีโอต่างๆ เขาจะมีให้เยอะกว่านะครับ มาดูที่เขาไฮไลท์กันหน่อยดีกว่านะครับผมก็จะมีโหมดกลางคืนตรงนี้ แล้วก็แตะตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นการตั้งกล้องถ่ายภาพกลางคืนนะครับเนี่ยจากมืดขนาดเนี้ยมาสว่างขนาดนี้เลยนะครับ แต่ว่าเราเนี่ยจะต้องใช้ขาตั้งกล้องนะแล้วก็มาดูโหมดต่อไปกันเลยดีกว่านะครับที่เขาไฮไลท์หรือว่าที่เขาชูจุดเด่นเลยก็จะมีตรงนี้นะครับ AI ก็สามารถเปิดแล้วก็ถ่ายวิดีโอแบบเปิด HDR เนี่ยเขาก็จะเปิด HDR มาให้อัตโนมัติเลยนะครับสำหรับที่แสงน้อยหรือว่าถ้าเกิดว่าเราไปมืดๆเนี่ยมันก็จะเก็บรายละเอียดได้เยอะกว่านะครับโอ้โหดูดิ อย่างสวย แต่สำหรับผมนี่จะมีจุดสังเกตนิดนึงนะครับ เวลาเราจะถ่ายวิดีโอ หรือว่าเวลาเราจะตั้งค่าต่างๆเนี่ยมันก็จะต้องกดลงมาแล้วก็กดไปทางขวาเลื่อนลงมานะครับแล้วเราก็มาเลือกตรงนี้ความละเอียดหรือว่า frame rate นะครับผมถ้ามีให้กดตั้งแต่หน้าแรกเลยก็จะดีมากเลยนะฮะมาดูในโหมดรูปถ่ายธรรมดากันบ้างนะครับผมอีกหนึ่งจุดเด่นที่เขาชูกันเลยก็มี
Okay.
AI ตรงนี้นะครับผมเนี่ยกดเข้ามานะครับผมส่องไปที่ต้นไม้แล้วกันนี่มันจะขึ้นมาตรงนี้เลยนะครับผมว่าพืชสีเขียวเห็นไหมมันก็จะมีแบบว่า AI สามารถตรวจจับได้นะครับแล้วก็จะมีโหมด Portrait นะครับก็จะเป็นคำว่ารูปคนตรงนี้นะแล้วก็อีกหนึ่งฟีเจอร์หรือฟังก์ชันที่เขาชูขึ้นมารุ่นนี้เลยนะครับผมก็จะเป็นวิดีโอมุมมองคู่นี่โอ้ไม่ได้เตรียมใจมาเลย เราสามารถเลือกหรือว่าเปลี่ยนมุมมองได้นะครับผมแล้วก็มากดตรงนี้ข้างบน แล้วก็วงกลมก็ได้นี่เห็นไหมมันก็จะมีหน้าผมอันเล็กๆน้อยๆมาแล้วแล้วก็จะมีน้องตุ๊กตามาด้วย หรือว่าจะเป็นแบบนี้สี่เหลี่ยมก็ได้นะครับผม มาปิดออกไปก่อน <laughs> แล้วถ้าเกิดว่าเราเอารุ่น 4G มาเทียบเนี่ยก็จะเห็นว่ามันมีเพิ่มขึ้นมาช่องนึงนะครับผมก็จะเป็น AI Mix Portrait นั่นเอง ถ้าเกิดว่าผมได้ลองใช้หรือว่าเอาไปเล่นแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับไหนๆก็หยิบอีกรุ่นหนึ่งขึ้นมาแล้วเดี๋ยวผมจะมาลองถ่ายเรามาเข้ารูปบุคคลกันหน่อย
Okay.
แล้วก็นี่ถ่ายน้องกระต่ายกันเลยหมับก็ให้เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ คือแบบข้างหลังละลายสวยมากๆ แล้วก็เนี่ยเบลอได้โคตรสวยอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะ ถ่ายตอนนี้เลยอ่ะโอ้โหไม่ได้จัดอะไรมาก โอเคครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราไปถ่ายใช้งานจริงเยอะๆแล้วเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกรอบนะครับ เรามาดูราคาของทั้ง 2 ตัวนี้กันหน่อยดีกว่านะครับ รุ่น 4G เนี่ยเปิดตัวมาที่ 19,990 บาทนะครับ แล้วก็รุ่น 5G เนี่ยเปิดตัวมาที่ 13,990 บาท แล้วเขาก็มีของแถมมาให้เยอะมากๆเลยนะครับ รุ่น 4G เนี่ยจะแถม eVIP card หรือว่าประกันหน้าจอแตกมูลค่า 5,000 บาทนะครับ แล้วก็จะมี Smart Scale 1,299 บาท หม้อทอดไร้น้ำมันอีก 3,990 บาท แล้วก็เครื่องกรองอากาศ 3,990 บาทนะสำหรับรุ่น 4G ตัวนี้ แล้วก็รุ่น 5G นะครับก็จะมีของแถมมาให้เหมือนกันเป็น eVIP card นะครับ ประกันหน้าจอแตก 6,000 บาท แล้วก็จะมี Smart Scale 1,299 บาท แล้วก็จะมี Bluetooth Speaker อีก 1,099 บาทนะครับ แล้วก็รองสุดท้ายนะครับผมจะมีตู้เย็นมินิ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะครับผม AIS SIM Card 50 บาทด้วยกันนะครับ โอ้โหพร้อมใช้ 5G กันเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าใครไม่อยากพลาดรีวิวฉบับเต็มหรือว่าเอาไปถ่ายวิดีโอหรือถ่ายรูปแล้วเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย